ลุงคริสก็จะขยันหน่อยนะคะ ดูแลลูกชายค่ะ อาบน้ำให้ลูกชาย พร้อม music สวิสส่วนโซดานะคะ ก็นอนมองพ่อเล่นค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ นอนมองพ่อเล่นอะ นอนมองพ่อทำงานค่ะโซดา
สวัสดีค่ะแฟนทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ป้าเพซซี่จะพามาทำหมี่เบตงผัดซีอิ๊วนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
Petssy Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่ดีมากหอมเวอร์ชาติกลมกล่อมช่วยปรับระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ดูแลข้อเข่า เล็บ กระดูก ดูแลผิวพรรณเส้นผม บำรุงสายตา ป้องกันแสงสีฟ้า เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย 0% ไขมันทรานส์ 0% คอเลสเตอรอล 0% น้ำตาล แต่อร่อยครบทุกรสชาติ แล้วมีหลากหลายโปรเพื่อตอบโจทย์ของคุณ สั่งเลยตอนนี้ สั่งเลยไปสั่งซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ หรือสแกน QR code นี้ได้เลยจ้า
พี่ซี่ก็จะผัดใส่เนื้อหมูนะคะ นี่ก็เนื้อหมูหั่นชิ้นค่ะ ก็จะปรุงรสนิดนึงนะคะ จะได้ไม่จืดค่ะ ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว พริกไทย ผัดแบบง่ายๆนะคะ คนเขาก็จะใส่แป้งมันนะคะ เพื่อให้หมูหนึบหนับแต่ป้าซี่ไม่เอาค่ะ เพราะว่า หมี่เขาก็มีแป้งอยู่แล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเอาหมี่ มาลวกก่อนนะคะ ปริมาณนี้ก็ตาม ที่กินเลยนะคะ อันนี้ประมาณสองคนนะคะ หมดเลยแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ลวกมานะคะป้าซี่ก็นี่ค่ะ ประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ก็คือไม่ให้เส้นเละมากนะคะ เพราะเราต้องเอาไปผัดต่อนะคะ ก็ จากนั้นนะคะก็จะตักขึ้นมาแช่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำมันก็จะร้อนแล้วมันก็เส้นมันจะเละนะคะ นี่ค่ะ ก็มาล้างเอาน้ำร้อนออกนะคะ เพราะน้ำแรกมันจะร้อนค่ะ นี่เริ่มเย็นแล้ว กระเทียมและก็หมูนะคะ จะได้คลุกไปด้วยกันจะได้หอมๆค่ะ ลุงคริสเขาไม่ค่อยชอบกระเทียม แบบเหลืองหรือว่าไหม้นะคะ เนี่ยค่ะคลุกแบบนี้ไปด้วยกันเลยค่ะจะได้ หอมทั่วหมูเลย ไข่ไก่ค่ะ โคนคะน้า ตามด้วยเส้นเลยค่ะ พอใส่เส้นแล้วนะคะก่อนจะผัดนะคะ ป้าเพชซี่ก็จะใส่นี่ค่ะซีอิ๊วขาวหรือว่าซอสฝาเขียวนะคะ ก็ซอสหอย อย่าเพิ่งไปนั่นเยอะนะคะเพราะว่าเส้นบางเจ้าเนี่ยเค็มนะคะ ก็น้ำตาล ก็ปลาแรมค่ะ ใบคะน้า ผงนัวผงปรุงรสตามชอบเลยค่ะนี่ก็คลุกเลยค่ะ ผัดเลย เพราะว่า ถ้าเกิดเราผัดเส้นก่อนแล้วมาปรุงอ่ะเส้นมันจะขาดค่ะ จะใส่ซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ ก็เส้นมันก็จะ ซอฟต์ลงนะคะ ป้าเพชซี่ ไม่ใส่ค่ะ อยากได้เส้นเหลืองๆ ก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะแฟนทางบ้านตอนนี้ก็ชิมรสได้นะคะตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะถ้าเราไม่ผัดมากเส้นเขาก็จะอย่างนี้นะคะเป็นเส้นดีแบบนี้นะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะชอบรสไหนจัดไปเลย นี่ค่ะ ปลาเพซซี่ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ใส่ซีอิ๊วดำค่ะอยากได้เส้นแบบเหลืองๆค่ะ สวยดี นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเส้นเบตงผัดซีอิ๊วค่ะ นี่ค่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกินกับแคบหมูของเรานะคะนี่ค่ะแคบหมูเตาถ่านนะคะ บายป้าเพซซี่ค่ะก็เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตก่อนนะคะกินด้วยกันค่ะลมค่ะ
The wind a lot.
นะค ลิปเมื่อวานเหมือนกันค่ะป้าเพซซี่ก็ถึงไม่ค่อยอยากจะ มานั่นนะคะก็ มีตะเกียบด้วยนะลุงคริสถ้าลุงคริสจะเอา โอเคแล้วกันเพราะว่า ถ้าไม่เท ลมมันมา ลอง กลัวมันปลิวค่ะ
Yeah.
ค่ะมาค่ะอร่อยมากเลยแฟนทางบ้านป้าเพซซี่ชิมไปนะอร่อยจริงๆค่ะ ก็นานแล้วเนาะเราไม่ค่อยได้มานั่งตรงนี้แล้วฝนปีนี้แบบว่าเยอะกลับมาจากสวิตนะคะฝนก็เพิ่งจะเบาไปนี่แหละค่ะ จากตอนแรกแบบฝนแบบเยอะมากเอามะนาวไหม
Mm.
You want
Mhm.
ค่ะก็กินกับแคบหมูของเราค่ะ ตอนนี้เราก็มีโปรนะคะเป็นกาแฟโปรเดือน ตุลานะคะเป็นโปรซื้อกาแฟ4กล่องแถมฟรีแคบหมูเตาถ่านนะคะนี่ค่ะ1ถุงนี่แหละค่ะกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นไว้อันนี้ก็กินไม่หมดนะคะใส่ตู้เย็นไว้ก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าแบบแฟนทางบ้านแบบว่าเอาไว้นานมากแบบว่าเหมือนแบบ10 กว่าวันอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปทอดใหม่ได้นะคะก็จะกรอบแล้วก็จะหอมขึ้นนะคะแต่ถ้าอย่างเงี้ยยังไม่ถึงยังป้าเพซซี่ก็กินมา 2-3 ครั้งก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทอดใหม่นะคะก็กินได้เลยกินกรอบอยู่เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมหอมเหมือนเดิมนะคะสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเป็นโปรเดือนตุลาซื้อกาแฟ4กล่องแถมฟรีแคบหมูเตาถ่าน1ถุงนะคะแล้วก็ทิชชู่แบบพกพา1ห่อนะคะหรือจะเลือกเป็นโปรที่2ก็ได้นะคะเป็นโปรซื้อกาแฟ4กล่องเหมือนกันนะคะแถมฟรีน้ำพริกกากหมู1ถุงนะคะแล้วก็ทิชชู่แบบพกพาในราคา999 บาทเหมือนกันนะคะ2โปรนี้ก็ราคาเท่ากัน999 บาทฟรีค่าส่งแบบ EMS และตอนนี้เรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะถ้าเก็บเงินปลายทางเราขอบวกเพิ่ม30 บาทเท่านั้นเองนะคะเป็นค่า service ของคนที่เขาไปเก็บเงินปลายทางนั่นเองนะคะและตอนนี้เราก็มีฮอตไลน์ด้วยนะคะนี่ค่ะที่ป้าเพซซี่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะเป็นฮอตไลน์ในกรณีคนไม่มีไลน์หรือว่าไม่มี Facebook หรือว่าเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่พิมพ์ไม่เป็นเหมือนแม่ป้าเพซซี่อย่างนี้นะคะก็สามารถโทรมาสั่งได้นะคะเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะก็คือบวกเพิ่มจากราคา999 บาทบวกเพิ่มอีก30 บาทก็เป็น 1,029 บาทเท่านั้นเองนะคะสนใจก็ นะคะโทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะ กรอบจริงค่ะกินคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะมาค่ะมากินไปด้วยกัน ทิชชู่เราก็เป็นทิชชู่แบบว่าพกพาค่ะ <laughs> อันนี้รุ่นนี้รุ่นจากในครัวค่ะแบบด่วนค่ะ ลุงคริสเอามา
เอามาอะไร ฮะ
<laughs> เอามาเช็ดปากค่ะ เอาไหมพริก
No.
เหรอ
อืม
ลุงคริสก็เสี่ยงขึ้นจมูกค่ะแกแพ้ไอ้ดอกข้าว แกเป็นทุกปีค่ะพอเกี่ยวข้าวแกก็จะหายตอนนี้แกกินยาแก้แพ้อยู่ค่ะ
ไม่ใช่ทุกปี
ทุกปี
Not
every year
every year, yes, for 1 or 2 months.
every year ใช่เดือนสองเดือนเนี่ยช่วงที่ข้าวออกรวงค่ะแกจะแพ้หรือแกไม่รู้ว่าแกแพ้เกสรข้าวหรือเกสรหญ้า
Yeah.
แกไม่แน่ใจเอาไว้ข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวจะปิวเนี่ย
I think it's the rice or some flowers, I don't know.
เนี่ยเสียงแกก็จะไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่ค่ะ
Don't say that. It's always sexy, my voice.
อุ้ยอร่อยเนาะ
Good. Mm-hmm.
เหมือนสปาเกตตี้ไหมไม่
No.
นี่เป็นเนาะ
Mm.
อันนี้ทำราดหน้าก็อร่อยนะ
เหมือนผัดซีอิ๊ว
<laughs> นี่ผัดซีอิ๊ว อร่อย ผัดเป็นถาดเลยนะคะห่อหนึ่งนะคะเนี่ยอร่อยอ่ะ ลวกอ่ะ ลวกเส้นเสร็จนะคะอยากให้แฟนทางบ้านลองชิมเส้นดูเพราะบางเจ้าเขาเค็มบางเจ้าเขาก็ไม่ค่อยเค็ม บางเจ้าเค็มมากนะคะ บางเจ้าก็แบบว่าเหมือนเขาใส่เกลือเยอะ ชิมก่อนดีที่สุดเวลาเราปรุงเราจะได้แบบไม่พลาดนะคะ
Chicken or pork?
หมู
Mm.
หมูเอ็นหมู
Mm-hmm.
อร่อยไหม
Good.
How taste ถามลุงคริสบอกรสชาติยังไง อธิบายไม่ถูกใช่ไหม โอเค
Understand ไหม
<laughs> Understand อยู่ <laughs> ลูกไร people nerve มีปัญหา <laughs> เหมือนคนเส้นเสีย <laughs> เส้นประสาทเสีย เส้นมันอร่อยอ่ะ
This เส้น good, huh?
You remember we
เส้นใหญ่
ไม่ you remember เป๊ปซี่ไปเจอที่บิ๊กซีนะคะเนี่ย บิ๊กซีอุบลนะ บิ๊กซีที่อุบลมีที่เดียวเนาะ มีอยู่ที่เดียวค่ะบิ๊กซีที่อุบลอ่ะมันที่ลุงคริสไปตัดผมนั่นแหละค่ะ ก็เลยซื้อมา โล่ง รถทีมงานก็มีที่จอดกว้างขึ้นค่ะ ต้นมะพร้าวก็ ลมดีนะคะ เดี๋ยวป้าไปซีให้ดูข้างหลัง เห็นไหมคะ โล่งเลยค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ โซดาน้องก็ดูแข็งแรงขึ้นค่ะ มีแต่คนว่าน้องดูแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เยอะกว่าตอนที่ก่อนเราจะไปสวิตแล้วก็ช่วงที่เรากลับมาแรกๆค่ะน้องจะดูโทรมมองไม่เห็นพวกป้าเพซซี่ แล้วก็เดินขึ้นบันไดลุงคริสต้องอุ้มเนาะ อยู่ต้องอุ้มโซดานะ when we come back from Swiss ทีเนี้ย จำได้ไหมคะคลิปที่เราไปเปิดตัวลูกสาวลุงคริสนะคะ ลูกสาว ลุงคริสก็เป็นพ่อทูนหัวนะคะ ลูกสาวลุงคริสก็คือเป็นลูกสาวเพื่อนของเขานั่นแหละลุงคริสก็เป็นพ่อทูนหัวเนาะทีนี้เขาแฟนของเขาทำงานในสวิตเนี่ยนะคะทำงานอยู่ shop ของ อะไรนะ pet shop
Pet shop.
Pet shop เหมือนกับว่าเป็น shop เกี่ยวกับ พวก อะไร ของ pet นะคะของ น้องๆน้องแมวน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ป้าซี่ก็นั่งกินเนาะนั่งกิน ค่ะพี่แดงค่ะ สวัสดีค่ะ ก็นั่งกิน ลากาเลตกับเขาแหละค่ะ ทีนี้ก็ ก็ถามเขาทำงานอะไรเขาก็บอกว่าเขาทำอยู่ pet shop ก็เลยถามว่าอุ้ยเนี่ยมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง น้องโซดาอยู่ที่เมืองไทย ก็บอกว่าน้องตามองไม่เห็นหูก็ตึง ตอนนี้เดินลงบันไดไม่ได้ขนาดจานข้าววางข้างหน้าน้องยังไม่เห็นเลย ก็เลยแนะนำวิตามิน มันขวดละ11แฟรงค์ 11.50 แฟรงค์ มันก็ประมาณเกือบ500กว่าบาทนะคะขวดเล็กๆค่ะขวดเหมือนยาแก้ไอบ้านเรา น้ำบอกสีแดงๆเขาบอกว่าเนี่ยเห็นหลายคนที่มีหมาแก่ๆในสวิตกินแล้วอาการหมาดีขึ้นป้าพิซี่ก็เลยสั่งมา2ขวดแล้วเราเอามาค่ะตอนนี้โซดาดีขึ้นมากน้องเดินลงบันไดเองได้ เดินก็ไม่ชนเมื่อก่อนนี้เดินชนทุกอย่างเลยนะคะ มันเหมือน restore มันเหมือนกับใช่ไหม restore มันเหมือนกับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะคริส
Restore.
แปลว่าอะไร
You don't know?
<laughs> ไม่ English I know ไง
Mm-hmm.
I professional English but ไทยเนี่ยไม่รู้
Yeah.
ว่า
I don't tell you.
ฟื้นฟู
Yes, sure.
จากภายในสู่ภายนอกเนี่ยน้องก็อยู่ตรงนี้ค่ะมองเห็นก็ไม่ค่อยชน แอดมินป้าเพซซี่ก็บอกโซดานั่นขึ้นอย่างนี้ค่ะ ทีมงานป้าเพซซี่ก็บอกว่าโซดาแบบเดินเมื่อก่อนนี่ชนนู่นนี่นู่นแตกสนั่นเลยนะคะชนกล่องชนลังอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะ และน้องดูกินข้าวแซ่บ
Hmm. Yeah. She a lot.
หมดจานทั้งคือเมื่อก่อนเราจะให้แต่อาหารเย็นตอนนี้เราให้อาหารเช้าด้วยเป็น canned dog นะคะเป็นก็คือเป็นอาหารกระป๋องนะคะ หมด เราก็คือจะโรยเพราะมันเป็นน้ำเดี๋ยวป้าพิซี่ไปเอาขวดมาให้ดูทีเนี้ยมันจะหมดแล้วอะมันจะหมด ป้าพิซี่อยากให้โซดากินติดต่อกันอย่างน้อยๆเซลล์เนาะเซลล์มันจะต้อง6เดือนหรือ9เดือนต้องกินติดต่อกัน ทีนี้ป้าพิซี่เอามาแค่2ขวดคือเราเอามาทดลองแต่น้องกินแล้วน้องดีอ่ะน้องดีขึ้นมาก ป้าพิซี่ไปเอาขวดมาให้ดู ดีมากโอ้ลุงคิดกินแซ่บกินนัวค่ะ แต่ลุงคิดบอกมันโดนลมมันเย็นเร็วลุงคิดก็จะไป warm เอาไป warm ได้ไป warm มันมี อะไรนะไมโครเวฟอยู่ นี่ค่ะแฟนทางบ้านเดี๋ยวป้าพิซี่ให้ดูใกล้ๆเนี่ย แต่มันเป็นมีเป็นกล่องมานะคะป้าพิซี่ซื้อมา2ขวดค่ะก็ตีซะเกือบขวดละ มัน11แฟรงก์กว่าๆเนาะประมาณเกือบ500นั่นแหละค่ะอุ้ยแต่มันได้ผลกับน้องมากเนี่ยดูโซดาค่ะเนี่ยน้องชิลมากค่ะเนี่ยชิลมากตอนนี้น้องแบบสดชื่น คือตอนแรกนะคะโซดาน่ะ เขาจะไม่อย่างนี้นะคะเขาจะเดินลงเขาจะเศร้าเหมือนเขาเหนื่อยเหมือนเขาอ่อนเพลียมาก แล้วทีเนี้ย ป้าพิซี่ก็ให้เขากินแต่แรกลุงคิดก็ไม่เชื่อไม่อะไรหรอกทีเนี้ยมีแต่คนทักไงฮะเนี่ยค่ะมีแต่คนทักน้อง ว่าเอ้ยทำไมโซดาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะทีนี้ ให้น้องกิน ตอนแรกเรามาจากสวิตแรกๆนะคะ ลุงคริสต้องอุ้มโซดาขึ้นและลง เพราะโซดาขึ้นบันไดไม่ได้เขามองไม่เห็นเลย ขึ้นแล้วเขาก็ร้องไห้ เนี่ยเขาอยากขึ้นไปนอน เราก็พยายามให้เขานอนกับยายม่องอะไรข้างล่างนะคะ ทีนี้น้องนอนเขาอยากขึ้นไปนอนกับเราเขาก็ร้อง แล้วเวลาตอนเช้านี้เขาเดินลงไม่ได้ แล้วเขาก็ลื่นเขาก็ไหลมาบนตรงบันได แต่ตอนนี้ค่ะ แต่ก็พยายามป้าเพซซี่ก็บอกว่าโซดาเดินเดินลงมาลูกเดินลงมานี่ให้เขากินมา ก็ตั้งแต่เรากลับมาจากสวิตค่ะจนถึงตอนนี้ ตอนนี้น้องเดินลงเองได้ เดินขึ้นเองได้ใช่ไหมคุณคริสไม่ต้องอุ้มแล้ว และตอนนี้มันใกล้หมดมันขวดสุดท้ายแล้ว คือตอนแรกเราไม่รู้เราก็ให้เยอะ ก็คิดว่ามันจะไม่ได้ผลเราก็แค่ลองเสี่ยงมาแค่นั้นแหละอุ้ยแต่มันได้ผล นี่มันจะหมดก็เลยให้ลุงคริสลองสั่งใน Lazada Shopee ไม่มี มีที่เดียวคือในสวิตเลย ทีนี้โอ้โหค่าส่งแพงมาก ค่าส่งแพงมาก ไม่รู้จะทำยังไงซีเรียสมากก็ให้ลุงคริสพิมพ์ไปบอก ขายอะไรคะพี่
มีวันนี้ปลาหมึกเจาะหมึกกระดองเจาะ
หมึกกระดองเหรอ ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ถุงละ100กับ200
เดี๋ยวขอดูก่อน สนใจหมึกอยู่ เดี๋ยวป้าซี่มาเล่าให้ฟังใหม่ป้าซี่ดู หมึกก่อน
ละโลกับครึ่งโล อันนี้ยุพามันขาย25เรื่อยๆยังขาย100 200
เหรออันนี้ถุงละ100
ว่า
นี่ต้องถุงละ100 2ถุงดีกว่าได้ไหม
ได้เอานี่แหละมันเต็มโล
ไม่ เหรอ งั้นเต็มโลหรือไง ไม่แต่ว่าอย่างนั้นดีกว่าเพราะเผื่ออย่างอื่นทำเมนู
ว่า กูบอกมึงเงินกูแล้ว กูแบบเกาที่จะเอาแบบใหม่ว่าเอาแบบกูแบบ กูแบบหมูตัดไหนเห็นบ่หมูตัดกับเนื้อดีเด้จ้ะ แต่ว่ามัน ข้าว ตอนนี้มีเป็นแต่ปลาหมึกกินเราไปขายคืนนะ ปลาหมึกกระดองเจาะโอ้มันถูกพูดไม่ถูก จะกินวันนี้บอก เดี๋ยวช่องฟิตไปละ ก่อนดูไหนค่ะ ค่ะ
ลุงคิดบอกไมโครเวฟพังค่ะไมโครเวฟไม่ได้พังค่ะแต่ว่า สวิตช์กับพัง <laughs> ไมโครเวฟ you ต้อง take long switch go help in the morning ที่ you clean ค่ะ you take switch back you have to take back นะ because have to take the right โอเค โอเค แล้วทีเนี้ยป้าเพซซี่ก็ซื้อละปลาหมึกอะค่ะ เข้าช่องฟิตละจะไว้ผัดไข่เค็มค่ะ คืออยากได้ปลาหมึกอยู่แล้วที่เอาเนี่ยไม่ใช่อะไรเขาคือตั้งใจอยากจะซื้อปลาหมึกอยู่แล้วพอดีพี่เขามา service ถึงบ้านเลยก็เลยเอาเลยค่ะ ทีนี้ป้าเพซซี่ก็เลยคิด search ที่ Shopee ก็ไม่มีที่ Lazada ก็ไม่มีเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยยาให้โซดาเนี่ยค่ะ ให้น้องเนี่ยเพราะน้องดีขึ้นมากแบบเราไม่ต้องอุ้มน้องแล้ว แล้วลุงคริสต้องอุ้มเช้าอุ้มเย็นค่ะ อุ้มแล้วทีนี้ขนก็จะติดเสื้อผ้าตอนนี้ลุงคริสสบายเลยสบายแล้วไม่ได้อุ้มน้องมา2-3 อาทิตย์แล้วเนาะแต่ first week อะเกือบ10 วันอะอุ้มอยู่นะทีนี้พอเราเริ่มให้ยาน้องเริ่มเดินเองได้ เหมือนขาก็ไม่มีแรงขึ้นบันไดตอนแรกนะคะ แต่ตอนนี้แบบว่าขึ้นได้เพียงแต่ตาน้องก็เริ่มแบบเหมือนมองเห็นแล้วก็ไม่ค่อยเดินชนอะไรแล้ว นี่เราไม่รู้จะทำไงเพราะสั่งไม่ได้ต้องสั่งในที่สวิตแล้วก็ค่าส่งก็แพงมาก ก็เลยให้ ปรึกษากับลูกสาวลุงคริสแต่เขาก็ไม่ตอบเมลมาก็เลยคุยกับแม่ย่าแต่ตอนนี้แม่ย่าก็ไปดูที่ช็อปทีนี้มันมีแบบเป็นเม็ดเป็นแคปซูลใช่ไหม เป็นขวดอ่ะมันเป็นน้ำมันส่งยากค่ะแฟนทางบ้าน แล้วกลัวค่าส่งก็จะแพงแต่ทีนี้อ่ะสั่งเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเม็ดมา มันส่งง่ายลุงคริสสั่งมา how many
200 เมตร
200 เม็ดก็วันละเม็ดก็ได้ เกือบ6 เดือนไหม เกือบปีอยู่นะ
ฮะ
ก็ 200 ไม่ one month have 30 day
Oh yeah, 3 months.
if 200 เออก็สาม
3 months.
no 6 month
Hmm. Hmm. I have to give two one day.
ครึ่ง เหรออ๋อ แต่ว่าต้องให้เช้าเย็นเช้าอ๋อ ก็ต้องให้วันละ2แคปซูลอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้แม่ก็ส่งมาให้แล้วโอ้โชคดีครับ แต่โซดาแบบดีขึ้นจริงๆค่ะ แฟนทางบ้านดีขึ้นมากเลยอ่ะ ป้าเพซซี่รู้ว่าแฟนทางบ้านหลายท่านก็เลี้ยงหมาเหมือนป้าเพซซี่นะคะแล้วเราก็รักเขาเนาะก็ดูแลเขาดีที่สุดนั่นแหละค่ะ เออ อุ๊ยมีเรื่องอยากเล่าอยู่ว่าคนเลี้ยงหมาแล้วปิดทุบปิดตีแล้วไม่ค่อยนั่นเลยค่ะ แต่กับโซดานี่เหมือนเขาให้ทั้งความสุขให้เปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็ให้โชคเราเยอะนะคะ อืม นี่ค่ะ
อิ่มแล้ว
เนาะ อืม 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 <laughs> โอเค can speak ว่า I want to <laughs> talk about ปู
No, thank you. No.
ไม่รู้ลมเข้าหรือเปล่านะคะ แล้วพี่ก็พยายามเอาไม้ไว้ตรงนี้แล้วก็ พยายามเอาตัวบังตัวเรายิ่งบางๆอยู่ไม่รู้จะบังได้ไหม <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะบาร์บีซีก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนใครสนใจโปรเดือนตุลานะคะซื้อกาแฟ4กล่องแถมฟรีแคบหมูนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะใน Shopee ก็มีค่ะ เนี่ยพี่กากหมูด้วยนะคะ ก็เลือกเอาโปรใดโปรหนึ่งนะคะ หรือจะเอาทั้ง2โปรเลยก็ได้นะคะ ก็สั่งกับเรานี่ก็ถ้าโอนตังมาก็แค่999 บาทฟรีค่าส่งแบบ EMS นะคะแต่ถ้าเก็บปลายทางก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ก็สนใจก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่ ทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ให้ที่ First Comment นะคะ แล้วก็ที่ท้ายคลิปนะคะ สแกนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บาย พระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะ มืดละ นกเนิกเริ่มบินกลับรังกันแล้วค่ะ แต่ดีหน่อยช่วงนี้นกไม่ค่อยเยอะเพราะว่าไม่มีต้นจานแล้วเนาะ not too much bird anymore เนาะ have but not
It's good.
extreme
Yeah, it's better than before.
โหเมื่อก่อนนี่เยอะจริงค่ะเต็มหลังคาเราไปหมดเลย
Yeah, sure.
ค่ะ
Mm.